ช่วงที่ผ่านมาเราได้ทำความรู้จักกับแฮปปี้คอนโดกันอย่างดีแล้ว ซึ่งการทัวร์ครั้งนี้เล่นเอาพิธีกรทั้งสามเหนื่อยกันเลยทีเดียว งั้นเรามาพักผ่อนดูคลิปสุดฮากันดีกว่าครับ
เอ้ยพี่วุฒิเหนื่อย
เออ เหนื่อย <laughs> เหนื่อยนะครับ
ไม่ไม่ใช่แค่เราสองคนพี่ด้วย
เรา Freezer นะฮะคุณผู้ชมดูหมดแรงนะครับ
หมดแรงเขาต้องไปทีเพราะว่ามันใหญ่มากกว้างมากจริงๆมีหลายยูนิตเออ
ใช่ใช่ โครงการแฮปปี้คอนโดนะครับสถานที่กว้างขวาง
ใช่
นะครับโอเค
พาน้องหมามาวิ่งได้เลย
ใช่
ห้องสวยมาก
อ่าระหว่างเรานั่งรอวันนี้เอ่อพี่วุฒิจะพามาเช็คคลิปนะครับ
อ่าเริ่ม
เพราะว่าจริงๆอย่างน้องพลอยจะเห็นมันจะมีเฟสหนึ่งที่ให้ให้สัตว์เลี้ยงอยู่เงี้ย
อ่าฮะ
อาจจะบอกว่าเอ้ยอยู่ด้วยกันได้ไหม น้องหมาน้องแมวนู่นนั่นนี่นะครับวันนี้พี่เลยหาคลิปมาให้พลอยดูอ่าดูอันแรกเลยนะ
อืม
นี่ดูไอ้น้องเหมียวน้องเหมียวกินข้าวอยู่เห็นป่ะเห็นป่ะ
อันนี้คือ น้องหมาก็กินกิน
น้องหมาจะมาเล่น มันจะมาแย่งกินอะไร คันหู
เดี๋ยวน้องแมวปีนตะขบ
เอ๊เด้ แต่ดีนะมันอยู่มันก็อยู่ด้วยกันได้นะจริงๆ จะบอกว่ามันอยู่ที่เราเลี้ยงมันแหละ
ถ้าเกิดว่าโตขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยน้องแมวอาจจะอยู่ไม่ได้นะ
ดูดูดูไอ้ไอ้ไอ้เอามายุ่ง น่ารักมากโอ้น่ารักมาก
เออ ก็อยู่ร่วมกันได้นะหมาแมวอืม
อยู่ร่วมกันได้นี่นี่แค่หมากับแมวใช่ไหมนี่เดี๋ยวดูอันต่อไปน้องพลอยว่าถ้าน้องหมากับเสืออยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นยังไงมั้ง
อืม ก็เป็นสัตว์กับอาหารสัตว์
<laughs> ขนาดนั้นเลยนะ
เออ
คือเสือจับกินแน่นอนใช่ไหม
เออ
งั้นเดี๋ยวลองดูอันนี้ลองดูอันนี้น่ารักมาก
เป็นอะไรคะเป็นหมากับเสือจริงๆเหรอ
เป็นน้องหมากับเสือ
เฮ้ยจริงอ่ะ
นะครับคุณผู้ชมลองดูว่าจะอยู่ด้วยกันได้ยังไง
โอ้ยไม่ใช่เสือตัวเล็กๆด้วยนะ
เสือแบบโตเต็มวัย
เสือโคร่งปะ
<laughs> นี่ก็เป็นไซบีเรียนอีกแล้ว ตอนแรกอาจจะยังไม่เห็นหน้าเขานะ
อืม
แต่ดูจากรูปร่างแล้วโตเบ้อเริ่มเลย ดูดิ
เสือเริ่มรำคาญแล้วอะ
เสือเสือออกแนวแบบ จะนอน ผมจะนอน
เฮ้ยนี่เขาเลี้ยงร่วมกันเลยเหรอนี่บ้านเขาหรือว่า
อืม เออเจ้าของ
หรือว่าสวนสัตว์
เจ้าของขับแฮมเมอร์อยู่ข้างหลัง <laughs> โอ้ดูตัวดิโอ้
เออจริงด้วย
นี่ก็โอ้โหดูแขนมันนะจริงถ้ามันมันเคี้ยวขึ้นมาแล้วพัวเดี๋ยวนี้
อืม อ๋อสงสัยเขาคงอยู่กันมานานแล้วว่าดูมันคุ้นเคยกันเนาะ
ใช่ใช่มันก็เล่นกัน ใช่ น่ารักมาก
ตัวหนึ่งเป็นไซบีเรียนตัวหนึ่งไม่น่าจะใช่
จริงพี่ก็ชอบเสือนะอยากเลี้ยงเหมือนกัน
หรือที่นี่เขาคงไม่ให้พี่บุ๊ทเลี้ยงนะที่เนี่ย
ชอบชอบมันมัน มันดูแบบ ล่ำตันมากเลย
ที่นี่พี่บุ๊ทต้องเหมาทั้งฟลอร์อะไรเงี้ย
หมาทั้งฟลอร์ว่า
เราเลี้ยงเสือ
มันคงจับพี่กินก่อน <laughs> วันชนสมบูรณ์อยู่ด้วย นะโอเค
แล้วแล้วสุดท้ายเขาไม่เป็นอาหารของกันและกันเหรอ
มันเป็นมันเป็นคู่ซีกัน
อ๋อเหรอ
ทั้งสามตัวนี้เจ๋งมาก อ่า นะโอเค
น่ารักอ่ะ
ได้
อนุอนุมัติให้เลี้ยงตัวหนึ่ง
ได้ไหมเออจริงๆพี่ชอบนะมันมันแบบตันๆแขนใหญ่ๆ
เออ ไม่ใช่ว่าตื่นเช้ามาควบไปทำงานไม่ได้นะ
แต่เลี้ยงนี่คือ happy คอนโดคือคนหายหมดคนหายหมดเลย
มันอาจจะไม่ happy แล้วอ่ะ
ถ้าพี่เอาเสือมาเลี้ยง
เออ
นะครับโอเคอันต่อไปต้องบอกว่าถ้าน้องพลอยเนี่ย
อืม
ฝึกเจ้า Freezer เนี่ยระหว่างที่พี่ฝากไว้เนี่ย
อืม
ให้ได้แบบเจ้าตัวเนี้ย พี่หลงรักน้องพลอยเลย
นึกว่าจะมีรางวัลอะไรให้นี่หนูไม่ขอฝึกมาเลยดีกว่า
อ๋อไม่ฝึกเหรอไม่ฝึกเลยดิ อ้าวลองดูน่ารักมากฝึกให้ได้อย่างนี้นะพี่ฝากด้วย นี่ มองเข้าไปชึบเปิดไฟเปิดไฟปิดม่าน น่ารักไหม
เนี่ยเก็บที่นอนให้ด้วยเหรอ่
เอาอย่างนี้เลยนะนี
A cup of coffee in the morning, and I get the paper.
เปิดคอม เก็บหนังสือพิมพ์
I check the headlines and decide that I am bored.
จริงเราน่าจะเรียก Freezer มา ดูด้วย ดู
I check my email and I decide
กว้างจริง
อุ้ยทำได้ไงอ่ะ
to answer later.
เรียบร้อยกว่าพลอยอีกนะ
Another cup of coffee and I drag myself to work.
จริง เก็บขยะ
My life is grounded in a firm
ปิดตู้
ถ้าล้างจานได้นี่พลอย
routine of coffee, sleep, and work.
ฝาก
I am not boring, I just stick to what I know.
ฝากคุณ Freezer นะ พี่เอาแค่นี้ พี่ไม่เอาล้างจานขอแค่ปิดตู้ได้ เก็บ ผ้าม่านได้โอเคแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ดิไปล้างจานจริงด้วย
นี่นี่เครื่องเครื่องล้างเครื่องล้างจานเครื่องล้างจาน ปิดตู้ด้วยเจ๋งไหม
I'm sitting there at work and I realized I forgot to wake up.
ยอด
I can't be
นี่วิธีเขาฝึก
ทำได้ไงอ่
productive when I'm
เห็นไหม
ะ
ปิด ปุ๊บ
dreaming about a sheep.
จะมีขนม ให้
I go
ใช้อะไร
เขา
upstairs and get myself
ฝึกอะ
เปิดไฟกิน
another cup of coffee. I get downstairs and then I spill it on the floor.
กินพลอย น้องพลอยต้องไปหัด พี่เช็ดโต๊ะเช็ดโต๊ะ
Well, my life is grounded in a firm routine of coffee, sleep, and work.
เช็ด กระจก ได้ด้วย
I am not boring, I just stick to what I know.
น่ารักเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่แค่ว่าไปตักมาจากภรรยามาตักต่อไม่ใช่เขาทำ
เขาฝึกเขาฝึกจริงจังเลย น่ารักมาก
ต้อง ต้องชื่นชมคนฝึกอะเนาะ
ก็ ทำให้น้องพลอยดู ก็ <laughs> นะ
ไม่ได้พลอยทำตามนะให้พลอยไปฝึก
ไม่
Freezer ใช่ไหม
ให้ดูเป็นแบบแนวทางเลยเอาเอาอย่างนี้นะ
จะโล่งอก อุ้ยนวดให้
ก็ นี่
ทำได้ไงเนี่ย
สองข้าง
นี่ประเทศไหนมันไม่ใช่ประเทศไทย
Rock-a-bye, baby, on the treetop.
ไม่ใช่ครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวของไทยใกล้แล้วเดี๋ยวรอน้องพลอย
Lunch hour's over and I
มีด้วย
เออ Freezer
can't stay up.
หันไปเห็นแล้วก็ได้แต่ถอน หายใจ
Got to drink coffee, but that's a mistake.
มาครับ
I best switch to decaf or I'll stay awake. My life is grounded in a firm routine of coffee, sleep, and work. I am not boring, I just stick to what I know. Oh, I am not boring, I just stick to what I know. I am not boring, I just stick to what I know. I stick to what I know. I stick to what I know.
โอเคเรียบร้อยเป็นไงครับคุณผู้ชมสุดยอดมากน้องพลอยพี่พี่ซีเรียสเลยเนี่ยเอาเอาอย่างนี้นะ
จะเอาจริงๆเหรอ
ใช่เอาอย่างนี้เลย
มีรางวัลให้พลอยเลย Freezer
ฮะ
ถ้าฝึกได้ให้รางวัลพลอยเลย Freezer
ให้พลอยก็ได้เอาแต่ต้องได้แบบนี้
เออ
<laughs> เอาให้ได้แบบนี้นะนี่อันนี้อันสุดท้ายแล้วต้องบอกว่าถ้าน้องพลอยเนี่ยดูแล Freezer ของพี่ไม่ดีเนี่ยมันจะเกิดอาการแบบนี้ได้ เรื่องของเรื่องเจ้าของคลิปนี้ประมาณว่าแบบเป็นเป็นเด็กวัยรุ่นอ่ะเด็กแนวอะไรเงี้ยแล้วก็เฮ้ยมีหมาเว้ยไม่เป็นไรอยู่กับเพื่อนทิ้งทิ้งน้องหมาไว้ที่บ้าน
ยังไงคะ อ่าฮะ อ่าฮะ
น้องหมาไม่รู้ทำไงเจ้านายไม่มีเครียดเป็นอย่างนี้เลย
มันเกิดสิ่งนี้ขึ้น
น่ารักมาก สังเกตนะครับยี่สิบล้านวิวนี่เป็นไง
เฮ้ย
ประมาณว่า ไม่มีไม่ต้องมายุ่งกับข้าข้าเล่นคนเดียวได้
เฮ้ยทรงตัวได้ด้วยอ่ะเลี้ยวได้ด้วย
เลี้ยวได้ด้วยไม่
ไม่แปลกใจเลยจ้ะยี่สิบล้านวิว
<laughs> มันข้าม <coughs> เก่งนะไม่ต้องแบบ
กระดานโตขึ้นจะไหวไหมเนี่ย
ไม่ไม่ต้องพึ่งเจ้านายใช่ บอกว่าโตขึ้นผมจะเป็นหมาแว้น <laughs> ไปแล้ว
บูลด็อก
คนคนงงคนแถวนั้นงงเล่น
คงคงจะต้องเหงามากจริงๆอ่ะไม่เป๊ะ
น้องพลอยเล่นเป็นปะ นี่เออแต่นี้ พี่ว่ามันคงเป็นดาราประจำอ่ะ
อุ้ยแต่
ดารา
ออกกำลังกายขนาดนี้ก็ยังอ้วนอยู่นายนี่ทำบาปหนักเลยนะ
เออ
หยุดกรรมอะไรนะ
อย่าพูดพี่สะเทือน <laughs> นะดูไว้ถ้าดูแล Freezer ไม่ดีเนี่ยก็ซื้อสเก็ตบอร์ดมาไว้บ้าน
สเก็ตบอร์ดยังไม่เท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าเห็นวันนี้ Freezer ใส่เรื่องเกนี้เครียดเลย
เออเออใส่เลยประมาณแปดสิบล้านวิว <laughs> พี่ว่า อ่าเรียบร้อยเป็นไงน้องพลอยเจ๋งไหม
อืม เจ๋งดิ
นะครับไม่รู้ไม่รู้ไปฝึกยังไงนะ
หมาที่ไหนเล่นสเก็ตบอร์ดคงไม่ได้ฝึกมั้งหมาคงเกิดอาการเหงาแล้วฝึกตัวเองอะไรอย่างนี้ป่ะ
เรียกเรียกว่าถ้าชาติก่อนชาติหน้าชาตินี้มีจริงเนี่ยชาติที่แล้วมันแบบว่ามันต้องมันต้องฝักใฝ่สเก็ตบอร์ดมาอยู่ตั้งแต่แรกแล้วนะครับสำหรับผู้ชมผู้ชมทางบ้านนะครับก็มีคลิปอันไหนน่าสนใจน่ารักน่ารักแบบนี้ก็เอามาโพสต์
อ่า ค่ะ
ที่เว็บเพจของเราได้พิมพ์ว่า
ใช่
Pet Check In ตรงตัวเลยนะครับจะเจอเว็บเพจอ่ยู่คราวนี้ถ้าคุณผู้ชมมีมีคลิปอะไรน่าสนใจน่าสนุกเนี้ยกติกาเรามีของรางวัลให้ด้วยเอาคลิปมาโพสต์ปุ๊บแล้วยังไงต่อ
ใช อืม ค่ะ กดไลค์
กดไลค์นะครับ
ส่วนใครที่มียอดไลค์สูงสุดเนี่ยนะคะก็จะได้รับของรางวัลไปเลยของรางวัลคือ
ใช่ รองเท้า Hush Puppy มูลค่า สี่พันห้าร้อย บาท
ค่ะคุณผู้ชมคะก็รีบๆส่งเข้ามากันนะคะเพราะว่า
ครับผม
มันจะหมดเขตภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้แล้ว
ใช่
อ่า
รีบๆส่งเข้ามากติกาง่ายของรางวัลเรียกว่าถูกใจแน่นอน
แค่กดไลค์เองทุกคนเป็นกรรมการ
กดไลค์เลยใช่
อ่า
คนเป็นกรรมการไม่ได้จำกัดด้วยเอาเพื่อนมากดก็ได้
เออ
อันนี้ไม่ได้บอกใบ้นะครับ
เอ๊ะพี่วุฒินี่ยังไงเอาแหละไม่รู้แหละแต่พอเมื่อกี้พลอยเลงไว้แล้วพออยากขึ้นขึ้นไปดูอีกรอบได้ไหม
จริงเหรอ
จริง
เห็นเหงื่อพี่
ไม่เห็น
พี่นี่แบบโอ้
นะขึ้นไปดูอีกรอบเถอะ
นี่ใครจะซื้อเนี่ยเอาไปไปไปนะครับก็เดี๋ยวคงขออนุญาตไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับประกอบการตัดสินใจ
อืม
นะครับ Freezer ไปไหนเนี่ย
ฟิเซอร์
Freezer
โอ้โอ
เรานั่งดูคลิปกันหายไปเลย
ลิ้นห้อยแล้วอ่ะฟิเซอร์ลิ้นห้อยแล้วเอาล่ะ
<laughs> โอเค ปะงั้นเราไปกันก่อนเดี๋ยวไปตาม Freezer มา Freezer
แม่ไป
แหมรู้สึกน้องพลอยจะติดใจแฮปปี้คอนโดซะแล้วครับ แต่ Freezer ของเรานี่เดินไม่ไหวแล้ว
Freezer
อ่าเมื่อกี้นะคะก็คุณสุรพลก็ได้ให้ข้อมูล
ใช่ฮะได้รับได้รับเกียรติมากวันนี้ได้ข้อมูลเยอะมากนะครับ
อ่า มาให้สัมภาษณ์กับเราด้วยนะรวมทั้งน้องชาแนลด้วย
ใช่วันนี้นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจะได้ความรู้สาระต่างๆมากมายเลยก็ความสนุกด้วย
ค่ะ ใช่แล้วก็พี่วุฒิแถมแฟนรายการเรายังได้ส่วนลดด้วยนะ
เออเรามีกล้องวงจรปิด
ไม่ไม่ไม่ส่วนลดเนี้ยเฉพาะแฟนรายการพิธีกรไม่มีสิทธิ์
พี่ เฮ้ยพี่ก็เนียนๆมาบอกเลยแบบผมดูรายการ Pet Check In
จริงเหรอ
เขาจำไม่ได้เลย
พี่วุฒิเธอเถอะไป
แต่พี่พี่สงสัยมากว่าเขาแถมกล้องกล้องวงจรปิด
อืม
แล้วมันปิดอยู่จะ
อุ้ยมุกเนี่ยเล่นเลยอายเขาเอางี้ดีกว่าก็แฟนรายการ
นะ
Pet Check In เนี่ยนะคะเขาก็มีส่วนลดให้ใช่ไหมที่เขาบอกเมื่อกี้มีมีกล้องวงจรปิดให้โหค่อนข้างที่จะพิเศษเลยนะไม่ต้องเสียเงินติดเองด้วยแถมฝังไมโครชิปฟรีด้วยถ้าสมมติจะฝังเขาก็จะฝังให้ฟรีด้วยนะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ฝัง Freezer เนี่ยมาฝังอะไรพี่ ไม่ต้องฝังแล้ว น่าเกลียด
เผื่อพี่อุ้มหายไปพลอยได้ตามได้ค่ะ
มาตามอะไรพี่อย่าอย่าพี่จะจองห้าห้อง
ทำรายการคนเดียวไม่สนุก เอาล่ะขอขอบคุณสปอนเซอร์เลยดีกว่า
โอเคขอบคุณสปอนเซอร์เลยดีกว่าครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนะครับทองหล่อ
ค่ะ
Pet แคร์
ก็ขอขอบคุณรองเท้าสวยๆจากฮัตซัปปี้นะคะคูเช่แล้วก็เฟยูด้วยแล้วก็เสื้อผ้าสวยๆจากซีนแฮทแล้วก็ X ด้วยนะคะ
ครับผมรวมถึงนะครับร้านอาหารครัวพฤกษานะครับอาหารว่างสุนัข Dog Curry อาหารสุนัข จี เอ็ม Food นะครับแล้วก็ที่นี่เลย Happy Condo ลาดพร้าวร้อยหนึ่งครับ
อืม อ่ากี่ห้องกี่ห้องดี
กี่ห้องวันนี้นะฮะดูแล้วตอนแรกบอกสามใช่ไหม
อ่ะ
ว่าจะขอสักห้าให้ครบวันจันทร์ถึงศุกร์
มีคนมีคนจะอยู่ครบหรือยังคะห้องห้าหกห้องเนี่ย
เดี๋ยวก็หา น้องพลอยล่ะน้องพลอยสนใจไหมสนใจไหม
กำลังชอบ อ๋อไฟยังไม่คิดตรงนั้นนะคะ
Freezer จะไม่ยอมกลับแล้วนะครับ ฟรีเซอร์ชอบมากอยู่ที่นี่
โอ้ยจะชอบแล้วพลอยก็ชอบนะ
ได้นะครับ
อ่าล่ะก็คงต้องฝากขอบคุณคุณผู้ชมนะคะให้ไปกดไลค์กันในแฟนเพจของเราด้วยนะคะ
ครับผม อ่าอย่าลืมอย่าลืมว่าช่วงเช็คคลิปนะครับเรามีกิจกรรมร่วมสนุก
อ่า
เอาคลิปไปโพสต์มีของรางวัลเป็นรองเท้า Hush Puppy มูลค่า สี่พันห้าร้อย บาทหมดเขต
หมดเขตภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ
ใช่นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับพบกับพวกเราได้ทุกวันอาทิตย์นะฮะเวลาสบายๆ
อืม
สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมง
ค่ะ
อย่างนี้นะครับ
ตื่นขึ้นมาดูชิวๆเนาะ
ใช่ Mango ทีวีนะครับกับรายการ
อ่า ค่ะ
Pet Check In ก็วุฒิแล้วก็น้องพลอยเจ้า Freezer นะครับก็ขอลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
Freezer มันไม่กลับ มันจะซื้อคอนโดคอนโด